เป็นไงล่ะเธอ
เป็นไงแม่มึงที่มึงรู้จักกับกูเหรอฮะมึงรู้จักกับกูเหรอเนี่ยฮะไอ้เหี้ยสันดาน
โหยหาความรักความเมตตา เป็นไงล่ะเธอ
ร้องไม่เป็น
เป็นไงล่ะเธอ
มันคือเพลงอะไรนะ
เป็นไงล่ะเธอ
เป็นโสด แน่ ไม่แจกวาร์ปด้วยนะ
เป็นไงล่ะเธอ
มึงเป็นควยอะไรวะไอ้สัสหิวส้นตีนไง อย่าหล่อนให้มาก
เป็นไงล่ะเธอ
อันนี้ใครอะ ใคร
มึงใครเนี่ย
ที่รักไง
เป็นไงล่ะเธอ
เป็นไงล่ะเธอโดนเขาทิ้งมาไหมล่ะเธอเขาไม่เอาเธอไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็เจ็บแบบเธอนั่นแหละเธอไม่สนและเธอไม่แคร์